ครูไม่ได้หากินเก่งกว่าคุณแต่ครูกำลังจะบอกว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมมันคือทำให้เรานิ่งและเกิดปัญญาต่างหาก ไม่มีหรอกค่ะที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วจะทำให้รวยไม่มีหรอกค่ะที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วทำให้หายโรคภัยไข้เจ็บหายแต่พอเรามีสติปัญญาคุณดูนะเจ็ดปีเข้าปีที่แปดแล้วนะคะครูไม่ป่วยเลยค่ะไปดูประวัติไปเช็คประวัติครูได้ทุกโรงพยาบาลไม่เจ็บไม่ป่วยไม่กินยาเคมี ถามว่า ถ้าเรามองว่าเป็นเพราะเราสวดมนต์นั่งสมาธิเหรอ เพราะมีพระมีมีครูบาอาจารย์ของครูบอกว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิและส่งบุญจะทำให้เราหายป่วยฟังนะคะอันนี้เป็นกุศโลบายแต่เอาความจริงไหมความจริงจากคนที่เชื่ออะไรยากไหม การสวดมนต์นั่งสมาธิฟังดีๆนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีการสวดมนต์นั่งสมาธิเราจะมีความเชื่ออยู่ข้างในของเราว่าที่เราสวดมนต์เนี่ยเรามีสติในการสวดมนต์ฟังคำสวดได้ยินคำสวดในสมองบางคนไม่สวดออกมา ก็จะอยู่กับบทสวดอยู่กับคำสวดแล้วพอเรามีสติมีปัญญาเราส่งบุญเราส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกวันทุกวันทุกวันก็เหมือนเราไปอ้อนเขานะคะ อย่าโกรธกันนะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจทำเธอเลยนะ ขอโทษทุกวันอ้อนทุกวันนะคะอ้อนทุกวันขอโทษนะเจ้ากรรมนายเวรนะขอโทษนะเจ้ากรรมนายเวรโรคหัวใจโรคความดันโรคเนื้องอกโรคอะไรขอโทษนะขอโทษขอโทษมากี่ปีแล้วคะน่าจะเจ็ดแปดปีเกินจะสิบปีได้แล้วมั้งคะขอโทษค่ะแล้วก็ทำแบบต่อเนื่อง ทำด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ใช่ทำเพื่อที่กูจะไม่ป่วยไม่ป่วยไม่ป่วยไม่ใช่ไม่ใช่เลยค่ะ มันคล้ายๆกุศโลบายที่สอนนะคะว่าสวดมนต์นั่งสมาธิทำให้เราไม่ป่วยค่ะ จริงๆแล้วรักษาได้ไหมหลายคนบอกว่าสวดมนต์เป็นยาอะไรนะนั่งสมาธิอะไรสวดมนต์เป็นยากินอะไรสักอย่างรักอะไรเป็นยาทาอะไรประมาณนี้นะคะครูก็จำไม่ได้แต่กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อไหร่ที่จิตหรือจิตของเราอะค่ะนิ่งหรือเมื่อไหร่ที่ไม่ต้องนิ่งหรอกจิตมันนิ่งยากแต่มันต้องฝึก พอจิตเราอะค่ะทำไปเรื่อยๆประจำประจำวันละสมมุติคนที่ทำไม่ได้จริงๆครูบอกคนเลยนะวันละหนึ่งนาทีสองนาทีเดี๋ยวค่อยๆเพิ่มเป็นสามนาทีสี่นาทีสิบวันสิบนาทีสุดท้ายค่ะความเคยชินมันจะทำให้เราทำแล้วอุ๊ยพอเราเคยชินแล้วเราทำอะไรเราได้เหรอไม่ใช่ค่ะเราได้ความสงบค่ะเราได้ความรู้สึกว่าเราสงบมันสุขแล้วเรารีบส่งบุญหลังจากที่เราออกจากสมาธิออกจากการสวดมนต์เราต้องส่งบุญทันทีเพราะบุญกำลังปรากฏเป็นก้อนใหญ่นะคะส่งบุญให้เขาก็เหมือนการไปอ้อนเขาอะค่ะ เอาบุญมาให้นะคะอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะอย่าติดบาปกันนะคะ ทุกภพชาติเราจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันเนาะคุณก็ได้อยู่ภพภูมิใหม่ที่ดีขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมคะ ขออโหสิกรรมขอขมาอะไรแบบนี้ค่ะ คุณดูนะ สติมันจะเกิดปัญญามันจะเกิดใจมันผ่องแผ้วใจมันผ่องมันใส มันจึงทำให้เราไม่ได้นึกถึงโรคภัยไข้เจ็บมันจึงทำให้ความสุขความใจเบิกบานมันทำให้โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเรามันเบาบางมันไม่ใช่เข้าไปรักษามันไม่ใช่เป็นยากินยาทายาอะไรหรอกแต่เมื่อใจเราเบาสบายโรคมันไม่กำเริบ พอโรคมันไม่มีโอกาสกำเริบมันค่อยๆยุบไปยุบไปหายไป ตามจิตใจของเราแต่เมื่อไหร่ที่เราทุกข์มากๆเมื่อไหร่ที่เราโคตรทุกข์เมื่อไหร่ที่เราแบบว่านอนดึกเมื่อไหร่ที่เราทำร้ายตัวเองคุณไม่ต้องแปลกใจถ้ามันจะมาสะกิดคุณนะคะให้คุณเจ็บอันนี้ปวดอันนั้นให้คุณมีตรงนี้มีตรงนั้นเพราะอย่างที่ครูบอกค่ะ ทุกอย่างคือองค์ประกอบนะคะของโรคภัยไข้เจ็บ นี่ค่ะเป็นที่มาที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าทำไมครูจึงสวดมนต์ทำไมครูจึงปฏิบัติแบบนี้ค่ะมาได้ เจ็ดแปด ปีไม่ได้เพราะว่าครูต้องการไปนิพพานครูเป็นคนชัดเจนนะคะแต่เพียงครูต้องการอโหสิกรรมกับทุกคนกับทุกสรรพสิ่งนะคะทุกสรรพสิ่งคนสัตว์สิ่งของที่ครูได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาและใจทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจทั้งเจตนาและไม่เจตนาครูค่ะขออโหสิกรรมแบบนี้ทุกครั้งนะคะครูหนึ่งสามสามตลอดเลยนะคะครูครูขอแบบนี้พอเขาอ่อนพลังลงพอเขาใจอ่อนเพราะเราทำจริงเราไม่ได้แบบเล่นเล่นหัวหัวครูก็เหมือนคุณแหละมันมีบ้างช่วงจังหวะขี้เกียจง่วงเหงาหาวนอนหรือว่าช่วงจังหวะที่แบบว่าโอ้โหนี่ตีหนึ่งแล้วเหรอพอจะสวดปุ๊บจิตมันรู้ไงว่ามันต้องนอนขอย่อได้ไหมมันจะไม่ยอมย่อขอนั่งสมาธินะตักสองนาทีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเหมือนกันค่ะไม่ใช่ไม่มีนะคะเพราะเราเป็นคน